ในคลิปนี้ผมจะมาวัดกันไปเลยนะครับว่าเนื้อ dry age กับเนื้อ wet age เนี่ยอันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน ใครที่ยังไม่เคยลองทั้งสองอย่างนะครับต้องดูเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเต้จากช่อง Bangkok BBQboyz นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Dry Age The Series รายการที่จะมาโชว์วิธีการ Dry Age นะครับ ตั้งแต่ต้นยันจบกันเลย แล้วก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการ Dry Age กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมารีวิวรสชาติของเนื้อ Dry Age ให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับวันนี้วันที่รอคอยนะครับ เนื้อ Rib Eye Dry Age สามสิบ วันของผมได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่ สามสิบ วันนะครับผม เพราะผม dry age เลยมาถึง สามสิบห้า วันเลย เพราะว่าวันที่ สามสิบ ผมไม่ว่างตัดนะครับ <laughs> เลยอดกินเร็วเลย ก็เลยจัดที่ สามสิบห้า วันเนี่ยแหละครับกำลังดีเลย เพิ่มขึ้นมาอีก ห้า วันรสชาติจะได้ยิ่งเข้มข้นขึ้นนะครับ แต่แล้ววันเนี้ยก็ไม่พอแค่นั้นนะครับ เราจะมาวัดกันไปเลยระหว่าง dry age กับตัว wet age นะครับว่ารสชาติของมันเนี่ยอันไหนที่จะอร่อยกว่ากัน อันไหนที่จะเข้มข้นกว่ากันนะครับ แล้วก็ได้ฤกษ์พิเศษนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเจิมเตาใหม่ของผมด้วย เป็นเตาคามาโดะนะครับผมที่ทำที่จังหวัดโคราชนะครับผมก็สำหรับวันนี้ที่วิธีการทำเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำกันเนี่ย ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่สำคัญในอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยครับในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปย่างเนื้อ dry age แล้วก็ wet age โดยวิธีการ reverse sear กันนะครับ เปิดซิงเตาใหม่กันเลย ไป
เนื้อ dry age ในวันนี้ก็มีอายุไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบห้า วันนะครับผมในการ dry age ผิวนอกก็เริ่มมีความดำออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เริ่มมีความแข็งขึ้นมาพอสมควร ตัดออกมาเนื้อด้านในยังเป็นสีแดงนะครับผม ถ้าเมื่อเทียบกับเนื้อที่เป็นตัว wet age เนี่ย ตัวเนื้อด้านในเนี่ยจะสีแดงเข้มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ บ่งบอกถึงความเข้มข้นของเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นด้วย หลังจากที่เราตัดออกมาเป็นชิ้นสเต็กหนาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ก็ทำการ trim เนื้อด้านนอกที่เป็นส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ตัวเนื้อที่เป็นส่วนที่แห้งแล้วเนี่ย ถ้าเราตัดออกน้อยจนเกินไป ตัวเนื้อของเราเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นฉุนจนไม่สามารถทานได้นะครับ ตัวเนื้อ เว็ทเอจ ผมก็เริ่มต้นทำในวันเดียวกันเลย อายุ สามสิบห้า วันเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าลองสัมผัสดูเนี่ยก็จะมีความนุ่มมากกว่าเนื้อที่ยังไม่ได้ทำการ aging อยู่พอสมควรเลยนะครับ หลังจากที่ทำการเตรียมเนื้อทั้งสองชิ้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็นำมาปรุงกันเลยนะครับ โดยการโรยเกลือฮิมาลายัน แล้วก็โรยพริกไทยดำป่นละเอียดนะครับผม สุดท้ายก็จบด้วยการโรยผงกระเทียม เท่านี้การปรุงเนื้อของเราก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมจะใช้วิธีการย่างโดยวิธีการ reverse sear นะครับ ก็ทำการเสียบเทอร์โมมิเตอร์ไร้สายของผมนะครับผม เข้าไปที่แกนกลางของตัวเนื้อ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เซตความสุกเป็นระดับที่ medium rare นะครับ แบบที่ผมชอบ ถ้าใครสนใจหาซื้อตัว Wireless Thermometer มาใช้ตามผมนะครับ ก็สามารถลงไปดูที่คำบรรยายด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์มาแปะไว้ให้ แล้วก็ทำการตั้งไฟในเตาถ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นเตาใหม่ของผมเลยนะครับผม เพิ่งเคยเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เซตอุณหภูมิไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็นำเนื้อของเราเข้าไปอบได้เลย วางไว้ห่างๆตัวถ่านนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันไหลผ่านตัวเนื้อโดยตรง หลังจากที่แอปพลิเคชันทำการเตือนเราก็สามารถนำเนื้อชิ้นนั้นออกมาได้เลยนะครับ ตัวเนื้อ wet age เนี่ยมันจะบางกว่านิดนึง ก็เลยอาจจะสุกก่อน หลังจากนั้นตัวเนื้อ dry age ก็จะตามออกมา หรือถ้าใครไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยครับก็สามารถจับเวลาเอาได้นะครับ แต่อาจจะไม่สามารถเช็คได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเนื้อของเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสุกอยู่ที่ระดับไหน เพราะว่าเราไม่สามารถจะเช็คอุณหภูมิได้สำหรับเนื้อความหนาประมาณ หนึ่ง นิ้วเนี่ยผมก็แนะนำให้อบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ความสุกออกมาระดับประมาณ medium rare หลังจากนั้นเราก็มาทำการ sear กันเลยนะครับผม โดยที่เราเร่งถ่านให้แรงเลยนะครับ เพิ่มถ่านเข้าไปแล้วก็จุดไฟให้มันแรงขึ้น ให้ถ่านเป็นสีขาวทั้งหมดก็นำเนื้อของเราลงไปย่างด้วยไฟแรงๆเลยนะครับผม เพื่อให้ด้านนอกมีความเกรียมแล้วก็มีความหอม ระหว่างย่างเนี่ยเราก็ทาตัว basting butter ของเรานะครับ ส่วนผสมของตัว basting butter เนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างนะครับผม ใครที่สนใจทำตามเนี่ยก็สามารถลงไปดูได้เลย เสียเนื้อทั้งสองชิ้นให้มีความเกรียมตามระดับที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาพักไว้ สิบห้า นาที
วงการมายา
หลังจากทำการพักครบ สิบห้า นาทีเนี่ยครับ เราก็สามารถหั่นเนื้อของเราได้เลย ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เนื่องจากเราพักเนื้อไว้เรียบร้อยแล้ว เนื้อของเราจะไม่มีจูสที่ไหลออกมาเยอะจนเกินไปนะครับ ทำให้เนื้อของเรายังคงความเข้มข้นไว้ได้อยู่
เอาละครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อ dry age ของเราแล้วก็เนื้อ wet age ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาชิมเปรียบเทียบให้ดูกันเลยว่าเนื้อ dry age กับเนื้อ wet age เนี่ยมันต่างกันยังไงเอาเป็นว่าเริ่มจากตัว wet age ก่อนเลยนะครับเพราะว่ารสชาติมันน่าจะเข้มข้นน้อยกว่าเลิกพูดแล้วนะครับชิมเลยดีกว่า นุ่ม เนื่องจากได้ทำวิธีการ reverse sear นะครับมันจะมีกลิ่น ของควันกลิ่น smoke เนี่ยเข้ามานะครับค่อนข้างหอมมากๆเลยแหละแต่ว่าเนื้อเนี่ยก็คือรสชาติเหมือนเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับนุ่มแล้วก็มีรสเปรี้ยวแทรกเข้ามานิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะการ aging มันน่าจะทำให้เอนไซม์มันเริ่มทำงานอายุของเนื้อมันก็ เก็บไว้นานขึ้นนะครับทำให้มันก็อาจจะมีรสเปรี้ยวแทรกเข้ามานิดนึงแต่ว่าไม่เยอะครับ ถือว่าอร่อยเลยการปรุงเนี่ยก็ค่อนข้าง ลงตัวนะครับโดยวิธีการ slow cook ด้วยการลมควันเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อค่อยๆสุกเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะนุ่มกว่าปกติอยู่แล้วชิมตรงติดมันกันบ้างนะครับ อืม นุ่มมากๆขนาดตรงที่เป็นเอ็นเนี่ยครับยังเคี้ยวได้เลยรสชาติก็เข้มข้นเดี๋ยวเรามาลองตัว dry age กันเลยครับจะได้เปรียบเทียบดูว่ามันรสชาติต่างกันตรงไหน นี่เอาเต็มๆคำเลย โอ้แค่เอาส้อมจิ้มก็รู้แล้วครับ dry age นี่นุ่มแบบมากๆนุ่มมาก กินจูสของเนื้อด้วยนะครับจิ้มจิ้ม ชิมกันเลยครับ โอ้ย นุ่มมากครับ หืม นุ่มกว่าตัวเวทเอจเยอะเลยครับแล้วก็ความเข้มข้นรสชาติของเนื้อกลิ่นของเนื้อนี่แบบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยครับหอมมากๆนุ่มมากแล้วก็เข้มข้นมากๆนี่ขนาดใช้เนื้อวัวแบบราคาแค่โลละสามร้อยกว่าบาทนะครับเป็นไทยบามันไม่ใช่เนื้อวัวที่แบบสเกลไขมันแบบแทรกเยอะๆอย่างเช่นพวกไทยวากิวหรือว่าไทยแองกัสอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนี้คือนุ่มมากๆนุ่มเหมือนพวกแองกัสเลยแล้วก็กลิ่นความเข้มข้นนี่ไปถึง ไปถึงขั้นแบบพวกวัวแองกัสได้เลยครับทั้งที่ราคาถูกมาก สุดยอดการ dry age นะครับก็คือช่วยเพิ่มรสชาติของเนื้อขึ้นมาได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวลองชิมตรงที่แบบติดมันกันบ้าง โอ้ยมันแบบเยอะๆอย่างนี้เลยมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติของมันเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้ขนาดไหน หืม มันของมันนี่แบบละลายในปากมากๆครับ เนื้อนี่ก็แทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลยครับอาจจะต้องมีการเคี้ยวอยู่นะครับแต่ว่าในการเคี้ยวเนี่ยไม่ต้องแบบปวดกรามในการเคี้ยวอ่ะมันนุ่มๆเคี้ยวแบบเนื้อขาดออกจากกันได้ง่ายมากอาจจะเป็นเพราะว่าผมหั่นชิ้นหนึ่งค่อนข้างหนาด้วยครับหนาประมาณเซนหนึ่ง ให้แบบเคี้ยวได้เต็มๆคำแบบเพลินๆได้โคตรดี รสชาติดีครับ กลิ่นดีความนุ่มก็ดี เวจเอทเนี่ยตกกระป๋องไปเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่น่าสนใจในอนาคตสำหรับเนื้อในวันนี้ผมก็จะทิ้งคะแนนรีวิวไว้ที่ในคำบรรยายของคลิปเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากจะลองทำตามนะครับก็ลองหาซื้อถุงดรายเอจมาทำตามมันก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะลองวิธีการ reverse sear เนี่ยก็ลองไปหาซื้อเตาที่มีฝาปิดแล้วก็มีตัวควบคุมอุณหภูมิเพื่อที่จะสามารถเช็คอุณหภูมิได้นะครับวันนี้ผมก็สรุปให้คร่าวๆเลยว่าเนื้อ dry age ครับเข้าวินแบบสุดๆอ่ะพอดีว่าผมพลาดกับเนื้อหกสิบวันไปนิดนึงมันดันเสียไปก่อนเลยไม่กล้าที่จะเก็บเนื้อก้อนเนี้ยไปถึงหกสิบวันนะครับเอาแค่สามสิบห้าวันก็พอแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็มารอดูในคลิปต่อไปนะครับว่าเนื้อหามันจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย